สวัสดีค่ะ พี่น้อง <laughs> เก็บเห็ดค่ะ มื้อนี้มาพ้อเห็ด เห็ดปวกหนึ่งคณะ หลายคัก เริ่มต้นเก็บแล้วเด้อนี่เนี่ยนะ โอ้ อ่อนซ้อนหลาย
มันบ่ทันโผล่ดินอยู่นี่นะ
แม่ เอ้า จิ้มอย่างดี
จิ้มลึกๆ ตัว ต้องเอามีดยาวๆ
เอามีดนี่นะ โอ้ย ไป
ถือไว้เบิ่งนะ ถือไว้เบิ่งไกลๆ แน่
นี่แม่ นี่แม่
เนี่ย ถือไว้เบิ่งไกลๆ นะ
เอาถือไป
นี่แม่ เหยียบบ่ได้เลยแม่
นี่ค่ะ เหยียบบ่ได้เลยนะคะ
มันกำลังขึ้นตอนนี้
อ้าว
มันต้องใส่รุ่นนี้นี่
ไหน ไหน ไหนอย่าจิ้มนะ
มันต้องเอาเสียม
เอา เห็นบ่นี่
มันต้องเอาเสียม
มันต้องเอาเสียมบ่
แม่น
ต้องใส่เสียม
มันแม่นบ่ได้สุดแม่ เฮ้ย เห็ดปวกนะคะ เออ มีหยังล่ะคือดูแท้ล่ะ เอาพ่อปิดแล้ว <laughs> พี่น้อง มันคือหลายแท้ เอา <laughs> เอามีดมาอย่างดี เอามีดมาอย่างดี
บ่
อ่อนซ้อนเด้พี่น้องเอ้ย
ฮอดแล้วบ่ รับของแล้วบ่ โอ้ บ่ทันได้เบิ่ง พอดีมาเก็บเห็ดปวก
นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ
นี่แหละกำลังมาฮอดนี่พอดี
หลายค่ะ โอ้ย
โอ้ย อย่าเหยียบ
โอ้
เจ้าอย่าเหยียบส้นนั้นนะ
เดี๋ยววันใดปิดจักมื้อจักชั่วโมง
โอ้ย <laughs> เอามีดมาจิ้มอย่างดีนะพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ขามัน
วันไหน มื้ออื่นบ่อยู่แม่ มื้ออื่นสิไปสกลพุ้น แม่น
มีดอ่อนแหม
ว่า
ต้องเอาแบบนี้
ได้ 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 ได้
ต้องเอาเสียมอ่ะ
โอ้
โอ้ย
กำลังขึ้น กำลังงามเลย
<laughs> คุณแม่เต็มนึงแม่ จิ้มเอารถบ่
จิ้มเอารถตัว เขามีอุปกรณ์ส่ำนั้น
เอ้า
คุณน่ะ โอ๊ย ตาย
มาแต่ในขี้ดินก็มี อ๋อ
ยังบ่โผล่
อะไรป๊าป๊า
จอยเอ็นดอยเอ็นมาแล้ว
สร้างล่ะ
เอาทีมงานนั่นเป็นผู้ติดอยู่นั่นก็เลยสั่งนำแก อันเพิ่นติดให้นายกหมู่บ้านแล้วแล้ว
เว้ย เอาไว้มันเป็นเสื้ออยู่นี่เนาะ ไส้เดือนก็ออกมามัน แต่แม่นเพิ่นเก็บอันเป็นตอนเที่ยงคืนก็บ่แล้วเนาะ หมู่บักใหญ่นึงเก็บซ่าๆ
ว่าแบบสิเอาหมดมันก็บ่แม่น มันก็ขาดคือเก่า
นั่นมีดเจ้ายังแข็งแรงกว่า
แม่นมันขาดปดๆ
ไปเก็บดอกใหญ่ๆ อยู่ทางตีนเจ้าฝั่ง
อุ้ย ตื่นเว้ย
แน่ ไปเอาดอกใหญ่ๆ ทางตีนเจ้า เจ้าสิเหยียบ
โอ้ นี่บ่
ใช่ มุมนั้นแหละ ข้อยย้านเจ้าเหยียบ หมุนไปหมุนมาก็สิเหยียบ
ว่าสิค่อยเก็บ มันก็บ่แม่น มันหลายโพด ย้านบ่ค่อยอยู่ ถอนเอา ถอนเอา
เอาดอกใหญ่ๆ โชว์แหน่
โอ้ย
เสียงหยัง เสียงมอไซค์บ่
บ่ทันมีไผมา
บ่ เสียงอันนั้น
ขี่อยู่เด้อ
ขี่อยู่ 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 ขี่อยู่เด้อ อีหวานซ้อนเด้พี่น้องเอ้ย
ลำโพงสิเบิดแบต เบิ่งส่ง เบิ่งเสียง มันอูอูอยู่ เบิดแบต
หลายคักหลายเนี่ย
ปิดไปเกินมันเบิดแบตละ
เอ้านะ เอาขี้ดินเมือพร้อม
เอาก็แล้วแต่เจ้า
มันเก็บยาก เพราะว่ามันอยู่อันนี่ไหม ฮากไผ่ไหม
มันอยู่กับฮากไผ่ มันก็ปุด
มันถอนบ่ได้
มันดึงบ่ขึ้น ดึงนี่ขาดเลยแหละ ต้องได้จิ้มเอาจังซี่ล่ะ ยังมีอีกดอกสองดอก
มันมุนเบิดแล้ว เดี๋ยวเคลียร์ใบสมลมหน่อย
แบตสิเบิด
ปิดซะ โอ้ย อ่อนซ้อนเด้พี่น้องเอ้ย ปาด
โอ้ย เปิดระวังหน่อยนะ คุณนายอีกหลายเลย
ไหน เอาอีก
ผู้นั่งแนมเนี่ยนะ
ปาด นะมึงเนี่ย คันแม่นได้ขามันนำแฮงสิงามค่ะ เก็บจังได๋ เก็บมันได้ขา
จิ้มบ่
นั่งรอเบียบเก็บเห็ดมันหลายๆ มันเป็นใจดน งามเด้
เบื้องหลังตากล้อง มึงแต่ท่าตากล้องเลย
เปิดค่อยๆ ได้อยู่ เปิดแฮง
ถือกันกล้องมันแต่แอวส้น
อ๋อ บ่มีขาตั้งบ่
ต้องก้ม
มันอยากก้มลงให้เห็นนี่
อ๋อ โอ้ พี่เหยียบบ่ได้ตัวนี้ ขึ้นไปแม่นหมดตัวนี้
เคลียร์ซะก่อนนะ
เก็บกันเด้อพี่น้อง วางก่อนจ้ะ หยุดได้แน่ หยุดได้แน่ เอาขามันแน่ เก็บเห็ดพี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนหลาย
แม่ เออ ได้อยู่คนนี้
เอา <laughs> จิ้มอย่างดี ได้ซ้ำนี่ โอ้ย
อันนี้ก็แม่น
แม่นครับ
แสดงว่ามันต้องเอาผ้าอีโต้มานี่
แม่น
โอ้
มีดตัวนี้ก็อ่อนอยู่
ประสบการณ์บ่มีเลย
บ่ มันอยู่ฮากไผ่
มันมีแต่ขีดไผ่ติ
บ่เป็นหยัง
โอ้ย
นี่ โอ้ย อ๋อ มีดน้ำมันจิ้ม โอ้ย
นี่ได้สองดอกนี่ได้อยู่นี่ ก็มีดสิหักแล้ว มันเป็นฮากไผ่ มันอ่อน
โอ้
โอ้ หงายทวน หงายทวน
มานี่ดอกหนึ่ง บ่ไปใส่ระเบิด มานั่งเก็บ วีกับวีเลยค่ะ
อันนี้เด้ มันก็เป็นแตกซื่อ
ถืกเหยียบแล้วบ่
โอ้ เหยียบ เหยียบคุณ
กี่ขามาเมื่อกี้ล่ะ บอกว่าอย่ามา มันสิเหยียบ
เหยียบ
โอ้ อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน อ่อนซ้อนเห็ด เอา เอา
เอา เหี่ยก็มีบัดนี้
จิ้มขึ้นมานำขี้ดินก็มีแหม อยู่ในขี้ดินก็มีเด้ มึงเด้อ มันสีดำเด้อ
ข่อยเฮ็ด ข่อยจิ้ม ข่อยดึงบ่ได้ ให้จิ้มอย่างเดียว
แม่จังสิแม่ ได้การอยู่นี่ แต่มันอยู่แบบบ่มีฮากไผ่
เอา
นี่
คุณเด้อค่ะ ต้องเอามีด
มีดมางัดขึ้นซะก่อนจังดึงจังซี่ ได้ยาวอยู่
โอ้ ว้าว งามเลยค่ะ
นี่งามเลย
เอ้า ไปตองคุก
นี่หันได้จังซี่สิได้ดีอยู่นี่
แต่
ไปขูดเอา
อ่อนซ้อนเห็ดปวกนะคะ
ย้ายๆ มา อ้าว
เบิ่งเห็ดนะคะ มื้อนี้เก็บฮอดบ่าย 3 ก็ส่งสิบ่แล้วดอก <laughs> พู้นนะ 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 พู้นนะ
เที่ยง
อันนี้ก็แม่นนะคะ แม่น
เอาต้มเส้นอยู่ในรถเด้อ
เออ ไว้ในรถนั่นนะ
เหมือนแบต
เดียวละ
คนอื่นมากินเฮียน อ๋อ หักจ้อยจิ้มอย่างดี โอ้ คุณพันธุ์เราบ่ทันได้เห็นบ่
เห็น แล้วพันธุ์หุ่นเก็บมาแต่ตีนภู
บ่ทันได้ฮอด
ไปละเบิดไป มื้ออื่นมันสิออกอีกอันนี้มันยังอยู่ในดินก็มีแหม ขุดออกมาก็เห็นเลย ก็ได้ยินเสียงมอไซค์
ใช่ไอ้ไม้
เก็บเห็ดปวก
เอาไปจะมีดหักใส่มือเลย
เบิ่งบรรยากาศเก็บเห็ดปวกค่ะ ต้องใช้ประเภทแงะ แงะ แงะ
สะออนเลย
ใครแน่นอนมันจะหลาย
มันอยู่ฮ่มไผ่ฮากไผ่
ยังดังอยู่กดกดกดอยู่
แม่น มันดังกดกดเก็ดอยู่
โอ้ บ่ได้อีหลีว่ะ
มันบ่ได้ เพราะว่าฮากไผ่มันแน่น
ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้น
แต่มีดก็สิหักอยู่ มีด พื้นมันอยู่ต้นไผ่ เอา ค่อยเฮ็ดไปกัน
ครับ
โอ้
แล้วก็ดึงครับ
นะครับ ค่อยดึง ดึงส่ำนี้ก็น่าจะได้อยู่ครับ ตอนก็น้อยอยู่ บ่ทันได้ใหญ่ปานใด
เอาค่ะ ผู้ทางนี้ก็สู้ตายแล้วค่ะ จิ้มกับอันเงาอีหยังก่อนนี่ กอข่อย
ข่อยบ่
พอดีกิน
กอข่อย
เป็นตาแพงคักแหมค่ะ
งามงาม
แต่ว่าบ่ได้ฮากมันเลย
สะออนครับ นี่มันค่อย
ๆ หาผู้เก็บเนาะ
เบิดไป
ตัวอีเด็ก
โอ้ย เสียดาย พี่น้อง มันคือหลายคักหลายแน่แท้เนี่ย พุ้นน่ะ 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 เดี๋ยวมึงเด้อ เริ่มแล้วเด้อ เริ่มแล้วเด้อ เฮ้ย เอ้า บ่ได้ขาบ่ ดอกบักงามมันก็ยังบ่ได้ขา อยู่จิ้มลงเลิกส่ำใดก็ฮากปาล์มเนาะ
โอ้ย บาดที่นี่อย่าเหยียบดอกน้อยๆ ข่อยเด้อ
มันคาฮากอันนี้แม่เอี้ย
ฮากปาล์มแฮงคักกว่าฮากไผ่
จังสิก็เกิดเนาะ เอ้า สิเกิดจังใด เกิดขึ้นนอนนั่งดิน <laughs> ป๊าด
ค่ะ งามค่ะ งาม เออ เอา
โอ้ย
โอ้ย ตื่นเบิด ขี้กระเดียนค่ะ
บอกอีพ่อว่ามาเก็บคาวเดียวว่าซั่น
ผู้ใดว่า
พ่อนี่แหละว่า ปื๊ดละ อ๋อ มาจ้างซัวแท้
เจ้าอย่าติงแฮงแล้วเจ้าสิไปเหยียบ
แม่นเบิดตัวนี้นะ
แม่นเบิดนั่น
เอาอยู่บ่นี่ เป็นเข็ม
ติปิ ติปิ เอาไปโลด
เลยมาแล้วติ
เออ มันได้มาแล้ว โอ้ มีดน้ำพันอยู่เลยเนาะ โอ้ย เจ้าอย่าติงแฮงนะ พี่ดา พี่ดา นั่นน่ะ โอ้ย แม่นเบิด
เอาก่อนมันสิถืกเหยียบ
ติงแฮงบ่ได้เห็นบ่ เหยียบไปเลยสิ
หยุด เจ้าอยู่หม่องไหน เจ้าอยู่หม่องนี้ เจ้าอยู่หม่อง
อยู่พุ่น
เออ ไปซั่น
ลงไป เอา เดี๋ยว เบรกก่อนนะคะ
พี่ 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 แต่มัน
อันนี้ไคอยู่ มันบ่มีอันอยู่ใต้ฮ่มไผ่
อยู่นี่ข่อยเอาอยู่ฮากปาล์มนี่
ความสวยงามที่ธรรมชาติสร้างขึ้น
ถ่ายภาพนิ่งนำเนี่ย งามเลย งาม งามเด้พี่น้อง อ่อนซ้อนคักเด้
เอ้ย คือกันกับปลูกเอาเนาะ คือเห็ดโคนไหม
เฮ็ดจังได๋สิเก็บเบิด
คล้ายๆกับเห็ดโคนนะ
ผู้น่ะกำลังขึ้นไหม
อ๋อ ยุงก็มีได้บัด
เฮ็ดหยังกันอยู่กลางทาง
ขี้อยู่ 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 ล่ะ
เอ้า อันนี้แม่นบ่นี่ เป็น นี่มันหยัง
บ่แม่น
แม่นมะขอบ่
จักเห็ดเด้นี่
เห็ดตายเบี้ย เอา มันยังเป็นเชื้อบักหลายเลย ใหญ่มันสิขึ้นอีกอยู่
ปีกายก็มาว่าเอานี่ล่ะ
ปีกาย
เกิน
ล่ะ เออ โอ้ย
นี่หยัง
ตะคริวกินมือ
กูตกใจ เบิ่งเด้อค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ นี่ก็เห็ดนะเฮ้อเด้อ
ไล่ไป ไล่ไป ไล่ไป
นี่ก็เห็ดเด้อค่ะ เด้อ เด้อ เด้อ
เหยียบ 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 หยุดตีนนี่ โอ้ย เหยียบอีหลีแม่ บักหลายหนึ่งแม่ เอาเบิดแม่
แม่นกำ ซ้ำนี่นะคะ อันนี้เหยียบนะ นี่ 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 สองอันซ้ำ ป๊าด มันอยู่ในดิน เอาไหมเด้อ ตรงนี้ จุ่มหนึ่ง
หม่องใดเคยออก
หม่องนี้ก็แม่นเด้อค่ะ นี่ นี่ เอาไผโทรมาเนาะ
เห็นไหม
ตรงนั้นก็แม่นค่ะ แล้วก็ที่เก็บอยู่พุ้นก็เก็บมาแล้วหลายเติบพุ้นน่ะ
รับโทรศัพท์เนี่ย
รับอยู่ จะเข้าเกิน
ออนซ้อนเห็ด <laughs> หอนเฮือนหอนซ่านน่ะนะคะ นี่ ได้หนึ่งตา สองตา สามตา ปาด ได้สองหมู่ หมู่ที่สามนี่หั่น นั่น นั่น ได้หน่อยๆ นึง
คันยามอาไปคือบ่เห็นจักดอก
นั่นละ อาถ้ามีคู่ควรแก่การล้าง <laughs> ล้างกันเด้อค่ะ ยายต้อมกำลัง